Are you see?
Mm. Mm.
โอ้ยอย่าออกมาเหรอลูก โอ้ย no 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 โอ้ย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 สวัสดีนะคะทุกคน สนุกมากเลย โอ้โห โอ้โห ชอบเหลือเกิน โอ้โห
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
นี่ค่ะทุกคน มันเป็นอุโมงค์นะ
Hop.
พี take care.
Hoppa.
มาครั้งแรก กอตีกอตีสอแล้วโซลิกกอตีสอต้นสำหรับเด็กๆเลยนะคะ นี่ใกล้ชิดกับสัตว์อีกแล้วนะคะ มาดูสัตว์ น่ารักมากเลยอะทุกคน ดูสิ ตัวอะไรเนี่ย ม้าเหรอลูก <laughs> The horse เหรอ sorry
Not Lama.
ลามอ่ะทุกคนมาดูอะไรแพะ แพะเหรอเนี่ย โอ้โห วิ่งมาหาเลยเหรอลูก ฮะ ฮะ
Bäh.
เอวิ่งมาหาเลย
Bäh.
He thinking I have the food อันเนี้ย
Bä, bä, bä.
ฮะเห็นไหมลูกตัวอะไรอ่ะ <laughs> ลูก enjoy มากเลยค่ะ happy อ่ะนี่ he very very exciting ตัวอะไรอะลูกฮะ
Mm, mm,
ฮะ
mm,
สวัสดี Honey not honey he will cutting you honey
mm. Nakati.
นี่ไงเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมทุกคนนั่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 นน่ารักมากเลย พาลูกมาดูสัตว์นะวันนี้ น่ารักอ่ะ กินอะไรอ่ะลูก กินหญ้าสิ อุ้ยดูทำหน้า อร่อยไหมลูก ฮะ อืม อีกตัวกำลังมานะ อีกหลายตัวกำลังมา Honey they are welcome โอ้ โอ้โห น่ารักเชีย น่ารักกันเชีย เราพาไปดูสัตว์นะวันนี้ พาไปดูสัตว์ น่ารักอ่ะทุกคน
Yes.
Very nice sorry Are you see?
Mm. Mm.
โอ้ยอย่าออกมาเหรอลูก โอ้ย no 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 โอ้ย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  อืม ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
Mhm.
อ่าน่ารักอ่ะ เฮ้ย
Mm.
เฮ้ย
Mm. Mm. Mhm.
You can kissing him your hand. I will take photo not <laughs> not now finish. Huh? นี่ นี่ค่ะทุกคนนี่เขาอยู่เป็นคู่เลยนะ เข้ามาหาเลยนะเนี่ย ให้อยู่เป็นคู่น่ารักเลยโอ้ย น่ารักเลยเนี่ย
So.
<laughs> เป็นแกะหรือแพะนี่แหละนะ น่ารักอ่ะทุกคนดูสิ อืม
Mm.
น่าจะมีตัวเมียกับตัวผู้ I think the couple honey
Mm.
they are sweet มากเลยอะ
Mm.
ขาลูกอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
Mm.
น่ารักมากเลยนะ เป็นอย่างนี้นะทุกคน เอ้ย อันนี้เป็นตัวไอ้ ไอ้ลูกชายมาแล้วนะ อ่ะตาเช็คดูดิ สวัสดีนะคะทุกคน สนุกมากเลย โอเค Thank you so much. ขึ้น ขึ้น พอละลูกพอละ โอเคค่ะมีรถขึ้น รถขึ้นนะคะขึ้นฟรีเลยนะคะแถวนี้ แต่ว่าลูกยังเด็กมาก บืนบืนลูกยังเด็กมากนะคะยังปั่น จักรยานไม่ได้เพิ่งยังไม่ถึงสองขวบแต่ว่าชอบขับรถ <laughs> ชอบพวงมาลัย ก็เลยต้อง ต้องฝึก
Folyamán hozzá.
ชอบพวงมาลัยเฉยๆนะทุกคน
สนุกสนานมากเลยนะคะนี่สวยงาม สวยงาม ที่แห่งนี้สวยงามจริงๆเลยนะคะ
มีสัตว์น่ารักน่ารักมีของเล่นเยอะจริงๆมีของเล่นเยอะมาก เดี๋ยวจะไปกันต่อนะคะเดี๋ยวสิ สนุกไหมคะลูก ว้าวว้าวว้าว ทุกคนนี่ โอ้โห โอ้โห ชอบเหลือเกินโอ้โห ดูนะคะเด็กน้อย ชอบมากจับพวงมาลัยเนี่ย รถ สนุกสนานนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปที่ไปเที่ยวกันหลายที่เลยนะไป ไม่ยุ่ง
Mm.